โอเคครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ตอนที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า นะครับ สี่ตอนไปเลยคลิปนี้ ก็ก่อนที่จะไปแลคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจแปลอะไรด้วยนะครับ และใครอยากกดตามแฟนเพจพี่เขาหรือจะไปอ่านเอง ผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ donate หนึ่งบาทจากคุณชยานินด้วยนะครับ พอดีลืมเติมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ donate สองบาทจากคุณทวัชชัยด้วยนะครับ สนับสนุนครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ donate หนึ่งบาทจากคนคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ถ้าเจ้าตัว <laughs> แลคลิปนี้อยู่ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ donate หนึ่งบาทจากคุณณัฐพลด้วยนะครับ พี่ครับทำอนิเมะเรื่องหลานจอมปาดทีครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปแลก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องห่วงพี่แค่อยากเข้าสถาบันให้ได้ด้วยพลังของพี่เอง และถ้าไม่ไหวจริงๆ เสี่ยวอัน อันหลันซิ่วเคยให้จี้หยกแก่พี่ พี่ต้องเข้าสู่สถาบันได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอน เย่ส่วนประตูสู่สถาบันเปิดแล้ว เจ้าไปเตรียมตัวเถอะ ท่านพ่อข้าขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ขอตัวออกไปข้างนอกก่อนนะ ไอเด็กคนนี้นี่ คาดไม่ถึงเลยว่าสถาบันฉางมู่แห่งนี้จะสร้างรูปแบบดาบที่น่ากลัวขนาดนี้ได้ ช่างน่าสนใจ ผู้อาวุโสนี่ท่านจะบอกว่านี่คือรูปแบบดาบงั้นเหรอ ถูกต้องแม้จะมีพลังโจมตีและพลังป้องกัน แต่นี่คือรูปแบบดาบที่น่ากลัวมาก น่ากลัวงั้นเหรอ ใช่เหตุผลที่สร้างรูปแบบดาบแบบนี้ก็เพราะต้องการปิดผนึกจิตวิญญาณของปรมาจารย์ดาบที่ใกล้ตายลงไปในดาบ โดยเรียกว่าสุสานดาบแห่งความอัปยศ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะได้เจอมันที่นี่ ผีงั้นเหรอ ข้าว่าถ้าเขากลัวผีเขาควรจะกลัวผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นมากกว่านะ พวกเขาร่วมกันละเมินทุกคนเริ่มการปีนบันไดได้ ผู้ใดที่สามารถยืนตรงหน้าข้าได้ถือว่าผ่าน ย่า ลุงลู่ดูแลหลิงเอ๋ยผมด้วยนะครับ เจ้าไปเถอะ ไปเถอะค่ะพี่ชาย หลิงเอ๋อพี่เย็นในตัวเจ้ากำเริบอีกแล้วงั้นเหรอ ทำไมเราไม่กลับไปรอฟังข่าวกันล่ะ ลุงลู่ไม่เป็นไรยังมีหยกอุ่นอยู่ ข้าอยากเห็นพี่ชายของข้าเข้าสู่สถาบันฉางมู่ด้วยตัวเอง ทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ พี่ชายของข้าลำบากเพื่อข้า และที่ผ่านมาพี่ชายของข้าก็ยอมลำบากเพื่อข้ามาตั้งมากมาย ข้าต้องการให้พี่ชายของข้าเข้าสู่สถาบันฉางมู่ให้ได้ ด้วยการสนับสนุนจากข้า ข้าจะได้จากไปอย่างสงบ เฮ้ย เฮ้ยในที่สุดข้าก็มาถึง ไม่เลว ในปีนี้มีคนผ่านด่านแรกได้ถึง สี่สิบสอง คน มีจำนวนมากกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างมาก เจ้าออกมา เจ้าเด็กน้อยหยุดมองไปทางอื่นได้แล้ว เจ้านั่นแหละ ผู้อาวุโสมีอะไรกับข้างั้นเหรอ ในปีนี้สถาบันฉางมู่รับศิษย์ขั้นต่ำคือ อาณาจักรจักรพรรดิฉี ตอนนี้เจ้าอยู่เพียงแค่ขั้นที่หกอาณาจักรจักรพรรดิฉีใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสฉางได้ข้าสมัคร ไม่เห็นจะบอกว่ามีการกำหนดขอบเขต และอีกอย่างข้าก็ผ่านด่านแรกมาแล้ว ถ้าข้าบอกว่ามีก็คือมี ต่อให้เจ้าผ่านด่านแรกมาแล้ว มันก็ไม่ประโยชน์ ตามกฎแล้วเจ้าถูกลงโทษด้วยไม้พิษอย่างหนักหนึ่งร้อยครั้ง และถูกขับไล่ออกจากที่นี่ทันที แปลกมากข้าจำได้ว่าข้าไม่เคยทำอะไรให้ชายชราคนนี้ขุ่นเคือง แต่เขาดูกลับทำกับข้าอย่างกับเห็นข้าเป็นศัตรู ฉาง ฉางฉี หรือว่าจะเป็น ฉางฉีคือใครงั้นเหรอ ฉางฉีคือหลานชายของข้า เจ้าสารเลวทำไมเจ้าถึงถามเรื่องนี้ คาดไม่ถึงเลยว่าผู้อาวุโสของสถาบันฉางมู่จะทำแบบนี้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เจ้า ช่างโง่เง่าอะไรอย่างนี้ ผู้อาวุโสฉางน่าจะเขาทำผิดกฎของสถาบัน ทำไมท่านถึงมามัวเสียเวลาฟังเรื่องไร้สาระกับเด็กคนนี้ด้วย ข้าจะเป็นคนลงโทษแทนผู้อาวุโสเองครับ <laughs> ขอบคุณแกจริงๆที่ทำให้ข้าได้มีโอกาสสร้างชื่อเสียงต่อหน้าผู้อาวุโส นักเรียนคนนี้พูดถูก ข้าแค่ทำตามกฎ เย่ซวนต่างหากที่พูดเรื่องไร้สาระ เนื่องจากผู้อาวุโสยังคงยืนยันที่จะขับไล่ข้าออกไป ดีละ ถ้าอย่างนั้น ได้เวลาเปิดไพ่ตายของข้าแล้ว ข้าไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกต่อไปแล้ว เหตุผลที่ข้าจะเข้าไปได้เพราะมีภูมิหลังยังไงล่ะ อันหลานซิ่ว ของปลอม มันมันต้องเป็นของปลอมแน่ๆอ้าคนเหี้ยมโหดก็ทำร้ายคนในที่แห่งนี้ เย่ซวนเจ้าทำร้ายผู้คน ข้าเชื่อว่านั่นคือของอันหลานซิ่วของจริง แต่ในฐานะที่ข้าเป็นผู้อาวุโสของสถาบันฉางมู่ แม้ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ก็ตาม ข้าก็ไม่อนุญาตให้เจ้าเข้าสถาบันฉางมู่ ทุกคนจับตัวเย่ซวนไหมข้า ข้าจะฆ่ามันตรงนี้นี่แหละ พี่ชาย ไม่ต้องห่วง พี่ชายของเจ้าจะต้องไม่เป็นไรแน่ สถาบันฉางมู่มีแต่คนโง่หรือไง นี่เขาจะไม่รับแม้แต่อัจฉริยะอย่างเย่ซวนอย่างนั้นเหรอ ย่า เด็กคนนี้คืออัจฉริยะของจริง อยู่เพียงแค่ขั้นอาณาจักรจักรพรรดิฉีแต่กลับเอาชนะอาณาจักรวอลเล่ได้ถึงสองคน แม้ว่าเจ้าจะเป็นอัจฉริยะแต่ข้าก็เก็บเจ้าไว้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย น้ำหนักถึงขนาดนี้เขาต้องเหนือกว่าขั้นวอลเล่แน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะร่างกายของข้าแข็งแกร่ง ร่างกายของข้าคงได้แตกสลายเป็นแน่ สามารถรับหมัดของข้าได้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะพอมีความสามารถนิดหน่อยนะ แต่ยังไงก็ตาม มันก็แค่นิดหน่อย ไร้สาระว่ะ ไอ้โล้น เอานี่ไปกิน ช่า ฮ่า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 เจ้าเด็กน้อย ห้องโถงนี้เป็นห้องโถงรูปแบบพระราชวังทั้งเก้า จะได้ล่วงล้ำเข้าไปแล้ว เจ้านี่มันลนหาที่ตายจริงๆ ใช่แล้วถ้าหากการทดสอบรูปแบบพระราชวังทั้งเก้ามันเริ่มขึ้นมาแล้วก็ แม้แต่ข้าก็ถูกลบหายไปในทันที เราจะนับประสาอะไรกับเจ้าเด็กน้อยนั่นล่ะ ลุงลู่รูปแบบพระราชวังทั้งเก้าคืออะไรงั้นเหรอ ว่ากันว่ารูปแบบนี้สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของสถาบันฉางมู่ ใครก็ตามที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีที่สามารถทำลายรูปแบบนี้ได้ คณบดีสถาบันฉางมู่จะรับคนคนนั้นเป็นศิษย์โดยตรง แต่ว่าไม่เคยมีใครสามารถทำลายรูปแบบนี้ได้ มาเป็นเวลา ห้าสิบ ปีแล้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นหากล้มเหลว ใครก็ตามที่ไม่ผ่านจะหายตัวไป และแม้แต่ศพก็ไม่เคยพบ ยังไงก็ตามผู้อาวุโสฉาง เยซูมันมีน้องสาวอยู่ด้วยนะครับ ให้เธอได้ขึ้นมาดูโชว์ดีๆไหมครับ โอเค จะไปนำตัวเธอขึ้นมา ถ้าอยากจะให้เธอได้ดูพี่ชายของตัวเอง ตายด้วยตาของตัวเอง ได้ครับ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ มีคนเข้าไปในห้องโถงพระราชวังทั้งเก้า ดูเหมือนว่าปีนี้จะมีเด็กหนุ่มที่น่าสนใจเข้าร่วมในการคัดเลือก แปลกแฮะ ที่นี่มันอะไรกันแน่นะ เริ่มการทดสอบรูปแบบพระราชวังทั้งเก้า รูปแบบพระราชวังทั้งเก้า ที่นี่คือด่านสองงั้นเหรอ ถ้าข้าผ่านไปได้แล้วก็อาจจะดึงดูดความสนใจจากผู้อาวุโสคนอื่น จากสถาบันฉางมู่ก็ได้ และข้าจะมีโอกาสในการเข้าเรียน ให้ตายเถอะ พวกนี้คือหินวิญญาณงั้นเหรอ เร็วมาก โอเคก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ถามว่าทำไมคลิปนี้ถึงสี่ตอน ก็เพราะวันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ ผมเกิดที่หกมกราคมผมก็เลยเป็นสี่ตอน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยเอามาสี่ตอนแล้วกัน ก็ถ้าใคร ถ้าใครรอเรื่องอื่นอยู่ก็รอไปก่อนนะครับ เรื่องอื่นเขายังไม่มีใครแบบเพจทางอื่นเขายังไม่ลงทีนะครับ ก็รอไปก่อนละกัน เอาเรื่องนี้ไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องอยากเรื่องไหนให้แปลก็สามารถ บอกได้นะครับ ผมจะพยายามแบบต้องอ่านก่อน ผมต้องอ่านก่อนนะว่าชอบไหม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ใครอยากสนับสนุนช่องผมก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ลิงก์ที่ขอใต้คลิป ส่วนถ้าเสียงคลิปนี้เบาไปหรือเปลี่ยนไปก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมจะได้ไปปรับปรุง พอดีผมลองอะไรหลายๆอย่างนิดนึง โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ที่รับชมจนจบ ไปละ บ๊ายบายครับ